ไว้ในสรีระองค์ปู่นั่นเองนะครับผม
เริ่มจะ สมบูรณ์ไปทีละเล็กทีละน้อยทีละน้อยทีละนิดนะครับ
อ้าวพี่นิกโอ้โห โอ้โหพี่นิกนะฮะดูสภาพนะครับทุกคน โอ้สวยจริงๆนะ เอฟ ซี นะฮะตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ สวยจริงๆนะฮะ อ่ะนะครับทุกคนนะฮะก็ถือว่า นะครับ เรารับชมความสวยงามในยามเช้านี้นะฮะ นะมากนะครับ เขาเรียกอะไรมากกว่าช่องอื่นๆอย่างแน่นอนนะวันนี้นะครับเพราะเขาอาจจะไม่ได้สังเกตนะฮะ พี่เสือนั้นเป็นคนที่ชอบสังเกตช่างสังเกตนะฮะก็เลยมองเห็นนะฮะ นะเพราะฉะนั้นใครที่ดูช่องเสือพาไปเช้านี้ต้องถือว่าโชคดีจริงๆนะครับผม นี่นะครับแคปไว้แล้วนะขอบคุณนะครับพี่เสือถ่ายรูปนะเก็บไว้หลายรูปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลงไปโพสในโพสชุมชนนะครับผมนะครับ ถ่ายถ่ายเก็บไว้แล้วนะหลายสิบรูปแล้วครับผม มุมใกล้สักเล็กน้อยนะฮะ มุมใกล้นะมุมใกล้นะครับผม โอเคเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ <coughs> โอ้นี่นะฮะทุกคนดูนะครับ นะหญ้าเขียวชอุ่มเลยมุมนี้นะฮะ เพราะว่ามุมนี้นั้นจะไม่โดนแดดนะ เอฟ ซี นะครับ นะคือโดนแดดน้อยนะฮะ นะเขาได้ร่มเงาจากนู่นนะฮะ ต้นหมากคอนะครับ ก็เลยเขียวกว่าทุกจุดนั่นเองนะครับผม
พื้นที่นะคะ นี่คือการสำรวจ การอะไรแปลกปลอมหรือเปล่านะคะที่บริเวณ ที่ทุ่งนา
นี่นะฮะวันนี้เราก็มีภารกิจนะฮะนี่นะครับ ปลูกตอกไม้นะฮะเราจะเริ่มปลูกกันตั้งแต่วันนี้แล้วนะ ห้าพันต้นนะครับผม นิกกี้ก็
หาหาอะไรนี่
มอมแมมแต่เช้านะฮะหาปลา
หาอะไรนี่ ฮะ
โอ้โหดูสภาพ
<laughs> ดูสภาพดูสภาพ ว้าด
ดูดูดู
เมื่อเช้ามาด้วยกันยังสะอาดอยู่เลยนะเนี่ย
เอฟ ซีดูนิกกี้นะฮะ
<laughs>
ไม่มีปลาให้หาแล
โอ้
ว้
ยหนอ
อ้าวนั่นไงปูน่ะนะ
เออโอ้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 
พี่นิกนั่งไงปูหนึ่งตัว
เฮ้
นั่งไงปู
เออ ไว้ไว้
อ้าวมุดหายไปแล้ว
เอ้าโอ้ยมุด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 
พี่นิกหายตัวเหรอ
อยู่โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่
<laughs> นึกว่าจะหายตัวไปเสีย้แล้ว
โอ ยหายตัวซะแล้วนึกว่าแต่หายตัวกำลังเห็นรถพ่อเป่านะนี่ค่ะ อ่าพ่อเป่าเข้ามาแล้วนะคะ โอ้ เจ้าเด็กช่างสำรวจจริงๆ เออปล่อยเข้าไปเถอะนิกกี้ตรงนั้น
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวนะคะ
นะเมื่อวานนี้เราก็ได้มีการนะครับ
สำรวจแล้วสำรวจแล้วเอาไปสำรวจคลองนี้บ้าง
เตรียมปุ๋ยแล้วนะฮะเตรียมปุ๋ยปรับหน้าดินนะฮะ
สำรวจคลองนี้บ้างอะ
ทำไมมองมุมจัง
อ่ะ
เตรียมที่จะปลูก
เออ
อ้าวนิกกี้ทำไม
นะดอกไม้ของเราแล้วนะฮะ
นิกได้ปลากี่ตัว
อู้อู้มุดมุดมุด
ไปไหน
อ่ะมุดอีกมุดอีกมุดอีก
มุด
มุดอีก
สำรวจสำรวจ
เราจะไปอาบน้ำตรงไหนเนี่ยหนาวหนาวเนี่ย
มุดมุดมุด นักสำรวจทุ่งโคกหนองนา
โอ้โห
นี่ค่ะ เขาเป็นนักสำรวจเด้อนี่
ทุก ทุกตารางเมตรเขาไป survey มาหมดแล้ว
เออ
รอเราได้กี่ตัวปลา
อือหือดูสภาพนะเลอะเทอะซะขนาดนั้น
อืม
พอเลอะเสร็จปุ๊บเหนื่อยก็จะขึ้นไปนั่งบนรถใครสักคันหนึ่งนี่แหละ เตรียมตัวแล้วกันนะฮะ
เตรียมตัว
อาจจะเป็นรถแอร์นี่แหละ
เตรียมตัวได้ใช่ไหมจะอาบน้ำเหรอ
นี่นะความน่ารักของนิกกี้นะคะเอฟ
สวัสดีครับผมคุณมาลินีสวัสดีครับ
ซี
กี้นะคะนิกกี้นะคะสำรวจ
ผม นะคุณฟีฟี
ใหญ่เลยนะคะ
เออสำรวจ
สวัสดีครับผมคุณนกยุงชาแนลสวัสดีคร
สำรวจใหัญ่เลย
บสวัสดีตอนเช้าคุณเสือวิวสวยมากๆคุณขอบคุณครับ
ตัวนี้ ดูเลย
ไม่เจออะไรแล้วก็จะ อ่ะอ่ะ อ่ะ จะมุดท่อแล้วจะมุดท่อแล้วงานนี้ เอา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 จะไปไหนต่อจะไปไหนต่อนี่
นิก มานี่เร็ว
จะไปไหนต่อ
คุณคุณอังสวัสดีครับผม
โอ้มุดท่อจริง
อ้าวมุด
อ้าว
เอ
ไปแล้ว
อ
หายแล้ว
โอ้โห
โอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะโผล่ตรงนี้ไหม
ได้ช็อตเด็ดนิกกี้เข้าท่อไปทะลุฝั่งนู้น
ไปดูว่าเขาจะโผล่ตรงนั่น
ไม่พอ
โอ้โห
โอ้โห
นิกกี้มุดท่อนะเอฟ
ไม่ทัน
ซี โอ้โห
นิกกี้มุดทะลุฝั่งนี้เอฟ
สุดจริง
ซี เอ้ ยดูสิ
อื
มุดไปอีกสินิก
มสุดจริงๆเลยนะคะ
มุดมุดไปอีก